คลิปนี้สนับสนุนโดย อีแท็กเล็กน้อย รถไถเดินตามไฟฟ้า ราคาไม่แพงวิ่งได้ชาร์จไฟเอา ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับยุ้ยแล้วก็กระแตนะครับ แต่กระแตยังไม่อยู่นะครับ วันนี้นะครับได้มีการส่งรถแมสซี่นะครับ5710นะครับหรือ102แรงนะครับ ส่งรถแมสซี่เป็นยังไงไปชมกันเลย ครับตอนนี้นะครับรถเราก็ได้มาถึงสถานที่บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับช่างกำลังนำรถลงจาก รถสไลด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่างเอาลงได้เลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับทีมงานแล้วนะคะนี่เป็นช่างตั้มอันนี้ช่างต๊อกนะคะ
คันที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นแมสซี่นะครับ102แรงม้านะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น4สูบนะครับ
ครับ
รองรับด้วยเทอร์โบ
มีเทอร์โบด้วย
นะครับตัวนี้ รถสวยมากเลยนะครับ
อันนี้ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะโอ้รถเราค่อนข้างน้ำหนักเยอะนะคะ รถก็อยู่ที่ประมาณ3 ตัน 7นะคะ ลงมาแล้วค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
ได้ยินเสียงเทอร์โบไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็อยู่ข้างบนจะเป็นช่างตั้มนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับลูกค้านะครับก็ได้
มันไม่กิ้งลงมาแล้วปวดหลัง ไม่วิ่งลงมาเลย
ไหว้นะครับ ไหว้น้องแดงเรานะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาดู ช่างนะครับ แนะนำตัวรถนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับคือ คุณพ่อนะครับที่ออกรถเรารูปหล่อเลยนะครับ วัยรุ่นมากเลยครับ ใจร้อนนะครับเนี่ยคุณพ่อ อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่
ฝ่ายบัญชีฝ่ายบัญชี
อันนี้เป็นฝ่ายบัญชี
ทางนี้ครับ
<laughs> ฝ่ายสนับสนุน
นะครับ ค่ะ
ผู้สนับสนุน
เปิดดูไหม
ครับ
เอ๊ะ เปิดดูเครื่องเปล่า
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวเปิดฝากระโปรงนะครับก็
อืม
จะเปิดฝากระโปรงดูครับเบื้องต้นนะครับ
อืม เออ
ก็ อันแรกคือเราจะมาดูที่ขั้วแบตก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นขีดสนิมให้เอาน้ำร้อนมาราดนะครับ ตัวขั้วแบตเนี่ยเราจะบีทาไว้นะครับ ขั้วแบต นะครับ แล้วพอใช่ไปใช่ไปมันจะขึ้นเป็นขี้เกลือครับ
ใช้ไปสัก
มันตามไม่ติดใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเอาไอ้นี่
เราเอาแผ่นมหัศจรรย์มาใส่ได้ไหม มันมีแผ่นมหัศจรรย์มาใส่
ได้ครับ
กันที่สนิมกันไอ้
ครับ
ใส่ได้ครับ
ใช้ได้ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกรองนะครับ
อ่า
ต่ออากาศเนาะ
ของอากาศ นี่ครับ
ก็จะเป็นไส้ใหญ่หน่อยครับ
เป็นกรองสองชั้นนะครับ
สองชั้น
นี่ครับ เป่าเฉพาะตัวนอกนะครับตัวในไม่ต้อง
ก็เวลาพ่อออกงานอย่างเงี้ยครับเป่าถอดออกงาน
ครับ ฮะ มันจะเข้าทางนี้ไม่ใช่เหรอ เข้าอย่างนี้แล้วออกมานี่มานี่มานี่แล้วมาผ่านตัวนี้ทีแล้วไปเข้าเครื่อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเติมหม้อน้ำนะครับ อยู่ครับ นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะ พอจะใช้บล็อกเปิดนะครับตัวนี้จะเอาล่อหมุนขึ้นมาให้อยู่ด้านบนนะครับ
เออ
ตัวนี้อยู่ด้านบน นะครับ
การถ่ายนะ
แล้วก็พ่อคลายออกเพื่อระบายอากาศตัวนี้ทุกๆอาทิตย์นะครับ
อ้าว
ในการใช้งาน แล้วก็
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ครับ
ทำไมมันเป็นเพราะอะไรถึงต้อง
เขาให้ระบายเพราะมันเป็นแรงลมอยู่ในนี่เป็นอัดลมอยู่ในนี่ครับ
โอ้
ต้องระบายลมออก
บล็อกเหรออะไร
ใช่ครับไอตัวบล็อกนะครับตัวดามบล็อกครับ
โอ้
ครับ
ไอ้ส่วนพอดีพ่อ
ถอดคลายให้มันออกแล้วก็หมุนให้มันแน่น
คลายแค่ลมออก
แล้วหมุนให้แน่นเหมือนเดิม
ครับ
สองล้อเลยเปล่า
สองล้อเลยครับหน้าหลังแค่หมุนในตัวนี้ขึ้น
อ๋อ ครับ
ข้างบน
เออ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำมันนะครับเติมน้ำมันดีเซล B7 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะมีน้ำมันอยู่ในนี้
มีน้ำมันเครื่อง
ทำความสะอาดทุก500 ชั่วโมงจะเปลี่ยนน้ำมันทุก500 ชั่วโมง
ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์40ใช่ไหมใส่ตรงเนี้ย
ใช่ครับน้ำมันเครื่องก็ตัวรถเลยครับ
อืม
แล้วก็เชิญขึ้นข้างบนครับ ตัวนี้น้ำหนักพ่อกี่กิโลครับ
54
54น่าจะพอนะครับ
ฮะ
54เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์
อืม
ชั่งน้ำหนัก
เออ
แล้วพ่อจะสตาร์ทพ่อต้องเหยียบเบรกก็เหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ
อืม เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ด้วยเหรอ
ครับเหยียบให้สุดแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทนะครับ
อืมอ่า
อย่างนี้ พอดูตังคิดแล้วพ่อก็บิดนะ
อืมอ่า
พ่อ น้ำหนักไม่ได้
ฮะ
พ่อต้องกระแทกเบาะครับ
ฮะ ตั้งตรงไหนตั้งตรงนี้เปล่า
นี่ครับ
เออนั่นแหละเอา
พ่อลุกก่อนครับ
เอา 10 โลใช่ไหม
ต้องตั้งต่ำกว่า มันตั้งแค่50 โล
เอา40
40ไม่ได้ได้แค่50ครับ
เอา
ต้องการจะขึ้นไป60เลยครับ
เอาแล้วนี่สตาร์ทติดไหมเนี่ย เกียร์ว่างแล้วนี่
เกียร์ว่างนะครับ
เออ
ก็ เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหรอ
ครับ
เปิดสองไฟดู
ครับ นี่ครับ
อืม
รถตัวนี้นะพ่อ ตัวนี้จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ
เออเดินหน้า
ตัวนี้จะเป็นโลไฮนะครับ
เออ
อันนี้เป็นเบรกมือนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นเกียร์ลักนะครับ
ครับ
สามารถไล่เกียร์ได้เหมือนรถกระบะเลยครับ1 2 3 4 5 6 ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ตัวนี้จะเป็นใบดันนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นเข่าโฟนะครับ
เออ
ครับโฟ
ล็อกล้อ
ครับล็อกอันนี้เป็นกิฟล็อกอันนี้
PTO
PTO ครับ
PTO กดทางไหนเนี่ย
กดลงครับ ใช่กดอีกที่นึงครับ
นี่เหรอ กดอีกทีก็ออกใช่ไหม
ใช่ กดนี่ออก
กดไปทางนี้เหรอ
ครับ
แล้วดันอย่างนี้เหรอ
ใช่ ก็ถ้านี่ถ้าเข้าปั๊บเรากดปั๊บเราก็จิ้มเหลือง จิ้มเหลืองลง เป็นสองขยัก
อ๋อ
เวลาปลดก็กดข้างหลังเลยครับ
กดข้างหลังแล้วก็จิ้มเหลืองว่าไม่ต้อง
ครับ ใช่
งั้นก็จิ้มเหลืองที
ครับ อันนี้จะเป็นหางหลังนะครับ
แล้วตัวนี้
ตัวนี้เป็น ความลึกครับ
ความลึกจะให้ลึกมากคือไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่เหรอ
ครับ
อ๋อตั้งตัวนี้ให้ลึก
ใช่ ตัวนี้จะเป็นระบบ
อืม
อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ
อืม
เหมือนยกดั้ม
ครับ
นะครับ ต่อไฮดรอลิก
อืม
มันจะมีอยู่ด้านท้าย
ครับนั่นแหละ
อันนี้จะเป็นพวกระบบไฟนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นไฟหมาก
ไฟหมาก
ครับ
นี่ไฟเปิดไฟ
ครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นตัว calibrate ครับ calibrate รถเกี่ยวกับหางหลังครับถ้ามัน ลงไม่สุดอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยเรากดมันเหรอ
ครับ ครับผมจะอันนี้
หืม
จะใช่เมื่อถ้าหางหลังลงไม่สุดแบบ ไฮดรอลิกลงไม่สุดนะครับพวกผมจะเข้ามาตั้งมา
เราถึงใช้ป่ะ
calibrate ให้ใหม่นะครับมัน
แล้วนี่บวกลบนี่นะ
อันนี้บวกลบคืออะไรวะตั้ม
เนี่ย
ไอตัวนี้มัน
คืนค่าหน้าจอ
คืนค่าเฉย
ครับถ้ารถมีปัญหานะครับมันจะขึ้นโชว์หน้าจอนี่เลยนะครับ
อ่า
ตัวไหนเสียมันจะขึ้นหน้าจอนี่มันจะมีโค้ดบอกนะครับ
อ่า ครับ
โทรแจ้งพวกผมเดี๋ยวผมเข้ามาดูโค้ดว่าอะไรเสีย
แล้วนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย เปิดไฟท้าย
ฮะ
เปิดไฟท้ายตรงไหนเนี่ย ดูดิติดไหม เออดับไหม อ้าวอันไหนติดล่ะ อ้าว
อันนั้นไฟเบรกใช่
นี่ไฟตัวนี้อ่ะเปิดตรงไหนอ่ะ
ใช่เป็นไฟถอดเป็นไฟหลัง
อันนี้ไฟหลังเปิดตรงไหน
ไฟหน้าติดนะ
ต้องลองกดเข้าไป
กดตัวไหนไฟหลังอ่ะ เออตรงนี้ก็มีที่เปิดฮะ
ไฟหน้า
ไฟลงไฟหลีติดหมดเลย
นี่เปิดตัวนี้ให้ไฟอ่ะ
ใช่ครับ
นี่
ใช่ครับเป็นไฟ
ติดยังติดยังข้างหลังติดยัง ฮะ ไฟส่องท้ายไงเปิดตัวไหนไม่รู้เนี่ย เออเปิดสวิตช์ก่อนดิ
ใช่ไหม
นะ
แล้วนะ สวิตช์ไฟ
เออสวิตช์ไฟเนี่ยนี่สวิตช์ไฟหลัง
ตัวนี้
นี่สวิตช์ตัวนี้นี่ ตัวนี้อะไรอ่ะไม่ใช่สวิตช์ไฟเหรอ
ไม่ใช่ครับตัวนั้น
ติดแล้วตอนนั้นตัว
อ่า
ครับ
นี้คือสวิตช์ไฟหลัง
สวิตช์ไฟหลัง
อันนี้พ่อพอจะเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแต่เป็นไฟนะครับไฟลงไฟเลี้ยว
เออไฟเลี้ยว
นี่ครับ พอเปิดไฟลงไฟ
อ้าวก็มีใช่ไหม
แล้วพอมาดูข้างหลังครับ ตัวนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ
เติมน้ำมันเบรกเหรอ
น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับตัวนี้
อ๋อ
เวลาน้ำมันหมดนะพ่อ
ฮะ
เวลาน้ำมันหมดพ่อ ต้องถอดน็อตตัวนี้นะครับ
ฮะ
ถอดน็อตตัวนี้ เพื่อเติมน้ำมันเข้าไปเต็ม
ไหน
นี่ครับ
ตัวไหนตัวนี้เหรอหรือตัวนี้
ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ครับเวลาน้ำมันหมด
ไล่ลมเหรอ
ใช่ครับพอเติมน้ำมันเติมเข้าไปเต็มพอ
อืม
ต้องใช้สองคนนะครับเพราะตัวแยกมันอยู่ฝั่งนู่น
กด ตัวแยกอยู่ฝั่งนู้นอีกเหรอ
ครับ ตัวแยกน้ำมันจะอยู่ฝั่งนู่นเติมแล้วนี่เต็มแล้วก็ปิดด้วยแล้วก็แยกน้ำมัน
เดี๋ยวไปแยก เออ แยกตัวไหนอะถ้าเกิดไปคนเดียวตายหาเลยฮะ
ไล่ครับ ใช่ครับ
ผมจะพยายามให้หมดก็
ไหนตัวแยกอยู่ไหน
ตัวแยกจะอยู่นี่ครับ นี่ครับจะเป็นตัวแยกน้ำมัน ตัวนี้นะครับเป็นตัวแยกน้ำมัน
18 ลิตรแกลลอนหนึ่งเนาะ
นี่ไง
ครับเป็นตัวแยกน้ำมัน
อ๋อ
ครับเดี๋ยวในกรณีน้ำมันหมด
อืม
ต้องช่วยกันสองคนครับอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่งอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่งครับ
ครับ
ตัวนี้ครับมาดูหางหลังนะครับ ตัวนี้ PTO ถ้าพ่อใช่พ่อหมุนออกได้เลยนะครับตัวนี้
เออ เอออ่ะอืมอืม
ก็เอาเข่าหมุนเข้าคืน
อืม
ถ้าพ่อใช่พ่อก็ถอดออกอันนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ PTO อยู่นี่ด้วยนะครับ
เซนเซอร์ถ้ามันตัดแล้วทำไงอ่ะ
ครับ เอามาตัด มันไม่ได้เป็นตัวตัดนะครับไม่ตัดครับ
มาสั่ง
เซนเซอร์
เป็นสั่งตัวสั่งงานครับเซ็นเซอร์
สั่งงานคิดว่าเซนเซอร์มันตัดไง
ใช่ ไม่ตัดครับ
คือใช้เป็น solenoid ยิงพ่อ
อืม
มีพวกนี้เป็น solenoid หมดเลยนี่ครับ
อ๋อ
พวกนี่มี solenoid
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอที่ว่าดับ ที่มันกดลึกกดไม่ลึกกับตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
มันจะกดกับตัวนี้
ใช่ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกลงกดลงครับ
มันจะกดตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นกระบอกยกเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีฝาหายครับ
อันนี้น้ำพ่อก็จะเย็นตลอดทั้งวันนะครับพ่อ
อ๋อ
พ่อเปิดฝาเลยครับ
ครับ
ใส่เลยครับ
อ๋อ
อันนี้ตัวใหม่นะ
แล้วเปิดตรงไหนตัวเนี้ย เออดันไปทางนู้นเหรอต้องดันไปทางสปริงเออ
102เลย ใหญ่ ใหญ่กำลังดี
แต่ถ้าพวกมันมีปัญหาอะไรมันจะขึ้นโชว์หน้าจอนะครับ อย่างที่น้อยตัวไหนเสียเนี่ยครับ
ครับ
มันจะขึ้นโชว์หน้าจอเลยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องห่วง
แล้วเบอร์โทรช่างไว้เด้อ
ครับ
ใส่เขาเลยถ้าใส่ใส่เองเลยคุณแดง ใส่
อันนี้ก็เป็นตัวล็อกตัวนี้นะครับ เวลาถอด
อ๋อ
ล็อกแขนกลางพ่อ
ล็อกเส้นกลาง
เอาปิ้นนี่ออกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอาแขนกลางไปใส่ล็อกไว้นู่น
ใช่ครับ
เวลาพ่อถอดฐานครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ตั้งได้เหมือนทั่วไป
ครับ
ตัวนี้ตั้งเอียงผ่าน
อืม แล้ว
ตัวนี้ด้วยนะครับก็
ไฟตัวนี้ต้องถอดออกหรือเปล่าเนี่ยมันจะแตกป่ะเนี่ย
นะครับ
เจอขี้ดินมันจะแตกนะ
อันนั้นมันเป็นแค่เป็น
ไฟอ่ะ เป็น ไอตัวไฟนี่เฉยไม่ได้ใช้งานครับเขาติดไว้เฉยให้ส่อง
เวลาแบบสะท้อนแสงนะพ่อ
เวลารถวิ่งตามหลังให้มันสะท้อนแสงเฉยๆ
กลัวกลัวมันวิ่งไปไถในไร่มันจะแตกกันเนี่ย
โอกาสแตกก็มีครับ
มันต้องถอดออกเนี่ยเนาะ
ใช่ครับถอดออกก็ได้ครับพ่อ
อืม
ครับ อันนี้เป็นตัวตั้งหางนะครับ
อ่า
นี่เป็นตัวตั้งหางให้เวลาอยู่คนเดียว
อ่ะ อ่ะ
ให้มันเอียง
ลองดิลองดิ
อันนี้ต้องสตาร์ทเครื่องตั้งครับ
อ่ะแล้วเขาบอกไม่ต้องสตาร์ทไม่ใช่เหรอ
มัน
ต้องใช้ไฟเลี้ยงครับพ่อ
ต้องใช้ไฟเลี้ยงครับตัวนี้
อืมเปิดกุญแจอย่างเดียวใช่ไหม
พ่อจะลองใช่ไหมครับ
สตาร์ทเครื่องครับ
เออลองดิ
มันจะใช่ตอนเวลาพ่อใส่หางอ่ะตัวนี้
อ๋อ
ยกหางขึ้นก่อนครับ
เบรกเบรกล็อกไว้เลย
ยกหางขึ้น
อ่าอันนี้ออกก่อนนะ
วางเลย วางเลย
น้ำเล่นเลย
ต้องดับเครื่องแล้ว ต้องดับเครื่องเปล่า
ไม่ต้อง
อ้าวเขาบอกต้องดับเครื่องไม่ใช่เหรอ ต้องดับเครื่องมั้ง
ก็ ตัวนี้มันต้องสตาร์ทเวลาใส่หางอ่ะใส่หางมันใช่ตัวเนี้ยปรับยกขึ้นใส่ตัวเนี่ย
อ๋อ ไอตัวนี้เหรอ
ใช่ครับเวลาเราใส่ผานคนเดียวครับเราจะปรับตัวเนี้ยครับ
อ้าว แล้วเดี๋ยวนี้มันขึ้น
ตอนนี้มันใส่ผานแล้วครับ
อ๋อ
มันเป็นแค่แรงนิดเดียวแค่ยกขยับ
ตัวนี้ปรับขึ้นทางซ้ายทางขวาตัวนี้ทางด้านไหนเนี่ย
แค่ขึ้นลงเฉย
ตัวนี้
ขึ้นลงเฉยๆครับของหางครับ
ขึ้นลง
ครับ
อันนี้อ่ะ
อันนี้ขึ้นครับ
อันนี้ขึ้น
ครับ
อันนี้ลงเหรอ
ครับเป็นเหมือนตอน
ตอนที่ว่าเราจะใส่
เราจะใส่ผานเนี่ยครับ
เออ แล้วใส่สลักเนี่ย
ใช่ครับเราแบบไม่ต้องไปอยู่บนนั้นเราค่อยยกนะครับ
มันต้องมาขึ้นนี่
เออ
เรามากดตัวนี้แล้วก็ใส่สลักเนี่ยครับเวลามันต่ำสูงครับ
เออ ครับ
มันจะค่อยๆขึ้นทีละนิดลงทีละนิดนะครับตัวนี้
เออ
เวลาขยับหาเอาเฉยก็
ครับเราแค่ขยับหาให้มันได้ระดับเฉยๆใช่ครับ
แล้วต้องติดเครื่องไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ต้องติดเครื่องไว้ปล่อยเกียร์ว่าง
เออแล้วก็ล็อกเบรกไว้
ใช่ครับ
แล้วก็ดึงเบรกมือเฉยพ่อแล้วก็
เออ
ทำคนเดียวได้ครับ
อ๋อ
ตัวช่วยเวลาเราใส่หางเราไม่ต้องไปยกดาบตัวนู่นไงครับ
ครับ ครับ แล้วเทไงล่ะเวลาจะกินทำไงอ่ะ
พ่อต้องเอากระป๋องพ่อมานะครับ
กระป๋องครับ
กระป๋องใส่ในนี้ทีเหรออ๋อ
ผมเอาให้มันเข้าเนี้ย
อ๋อ
โอ้พ่อเย็น
ขวดน้ำครับขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ครับ
เออ
ก่อนที่มีฝาเปิดฝาปิดนะครับ
เออ เออ
พ่อเย็นทั้งวันนะครับ
เออ
เดี๋ยวพ่อเราผมเอานี่ให้
ล็อกไง
ผมดับเครื่องนะ
ฮะ เออ ล็อกก่อนนี้มัน แล้วใส่กระท้ายเลยมั้งติดเครื่องใส่กระท้ายเลย
นี่นะครับเราก็ส่งรถเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบเลยนะครับเราลูกค้าท่านใดอยากรู้ 5710 นะครับความเป็นมายังไงราคารถเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ทางขวา ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมนะครับไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่ช่องเราด้วยนะครับเพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ